เรื่องที่เก้านะคะการหลีกเลี่ยงความรุนแรง ความหมายของความรุนแรงนะคะก็คือการกระทำที่ มุ่งใช้กำลังนะคะหรือว่าใช้อำนาจเพื่อคุกคามนะต่อต้านหรือว่าประทุษร้าย ตนเองนะหรือว่าผู้อื่นหรือว่าต่อกลุ่มบุคคลหรือชุมชนนะคะส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บการเสียชีวิตการเจ็บป่วยทางใจความรุนแรงเนี่ยแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะคือความรุนแรงต่อตนเองนะเช่นการทำร้ายตัวเองนะต่อผู้อื่นก็คือ การล่วงละเมิดทางเพศนะคะการทำร้ายร่างกาย ความรุนแรงต่อตนเองนะคะอะไรที่เป็นสาเหตุ ให้เกิดความรุนแรงกับตัวเอง มาดูที่สาเหตุนะคะก็คือ ความเครียดนะอาจจะนำไปสู่การ ทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายนะคะก็คือสาเหตุเหล่านี้นะการตั้งความหวังไว้สูงเกินความสามารถการใช้สารเสพติดนะคะเคยพยายามฆ่าตัวตายมาก่อน นะเคยมีประวัติการถูกข่มขืนนะทำให้เกิดภาวะการกระทบกระเทือนต่อจิตใจนะคะการอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะการเลียนแบบสื่อนะคะ การป้องกันนะคะความรุนแรงต่อตนเองก็คือทำได้ด้วยวิธีการรู้จักใช้วิธีการคลายเครียดนะคะหา ตั้งความหวังที่เป็นไปได้นะคะไม่ใช้สารเสพติดหลีกเลี่ยงการแต่งกายที่ยั่วยุนะคะพูดคุยเล่นกีฬาหรือว่าหลีกเลี่ยงการอ่านที่ หลีกเลี่ยงการอ่านการดูนะคะเกี่ยวกับสื่อที่เป็นความรุนแรง ความรุนแรงต่อผู้อื่นนะคะเป็นสาเหตุของความรุนแรงที่ ทำให้ผู้อื่นเนี่ย ได้รับความเดือดร้อนนะคะก็คือการทะเลาะเบาะแว้งนะคะการปลูกฝัง ศักดิ์ศรีนะคะจากพวกรุ่นพี่นะการ แต่งกายยั่วอารมณ์เพศนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารัดรูปเ, เสื้อผ้าสายเดี่ยวนะคะการมีทัศนคติ ความเชื่อที่ก้าวร้าวรุนแรงนะคะการมีประสบการณ์นะคะเคยถูกทำร้ายร่างกายจากบุคคลในครอบครัว การไม่ได้รับ การดูแลเอาใจใส่นะคะการคบกลุ่มเพื่อนอันธพาลการดูสื่อลามกอนาจาร ทำให้กระตุ้นความต้องการทางเพศนะคะความ การติดสารเสพติดการเที่ยวกลางคืนการเดินคนเดียวในที่เปลี่ยวนะคะ ลักษณะของการเกิดความรุนแรงแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะก็คือความรุนแรงทางกายคือการใช้กำลังใช้อุปกรณ์การใช้อาวุธทำร้ายนะคะให้มีบาดแผล ความรุนแรงทางจิตใจคือการกระทำที่ ทำให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับ หรือว่าถูกกระทบกระเทือนด้วยคำพูดนะคะหรือว่าการทำให้กระทบกระเทือนด้านจิตใจแล้วก็สิทธิเสรีภาพนะคะการทอดทิ้งการดุด่านะคะการเหยียดหยาม ความรุนแรงทางเพศนะคะก็จะได้แก่การกระทำที่มีผล นะคะให้ผู้ถูกกระทำเนี่ยได้รับ ความกระทบกระเทือนหรือว่าเกี่ยวข้องในเรื่องเพศนะเช่นการถูกข่มขืนนะคะ ส่งผลต่อทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ การป้องกันนะคะไม่ให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยงต่อความรุนแรงของผู้อื่นก็คือมูลเหตุที่ทำให้เกิด มูลเหตุที่ทำให้เกิดการทำร้ายร่างกายนะคะจนถึงขั้นเสียชีวิตอาจเกี่ยวข้องกับปัญหาการควบคุมอารมณ์ นะคะ แล้วก็ควร ฝึกการคิดวิเคราะห์นะคะให้เราได้เห็นผลดีผลเสียของการกระทำในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ฝึกการระงับอารมณ์โกรธนะถ้าระงับอารมณ์โกรธได้ก็จะ ไม่ตอบโต้นะคะก็จะไม่เกิดการ มีปากมีเสียงเกิดการลงไม้ลงมือเกิด การใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะถ้าเกิดรู้สึกโกรธใครสักคนหนึ่งนะให้เราเข้าใจสาเหตุที่เขาทำกับเรานะคะ เช่นมองเขาในแง่ดีนะเช่นสะกดอารมณ์โมโหนะด้วยการนับเลขหนึ่งถึงร้อยหรือว่าการเดินเลี่ยงออกไปนะคะ การให้อภัยนะเพื่อความสงบสุข การพิชิตความโกรธนะคะก็ทำได้ หลายวิธี นะการฝึกการต่อรองนะคะช่วยทำให้ ทำในสิ่งที่ การฝึกการต่อรองนะคะการต่อรองเนี่ยจะช่วยทำให้ ทำในสิ่งที่เหมาะสม นะคะ สถานการณ์ ต่อไปการฝึกปฏิเสธนะคะการฝึกปฏิเสธเป็นการป้องกันสิทธิของเรานะคะก็คือให้เราตอบปฏิเสธไปด้วยท่าทีแล้วก็น้ำเสียงที่หนักแน่นนะคะ หลีกเลี่ยงการดูแล้วก็การใช้สื่อนะคะที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรง เรามาระวังเรื่องของคนแปลกหน้า นะคะแล้วก็ฝึกการจดจำรูปพรรณคนร้ายนะระวังคนแปลกหน้าก็คืออย่ารับของขวัญจากคนแปลกหน้านะคะเพราะว่าอาจจะเป็นสิ่งผิดกฎหมายปฏิเสธคำชักชวน นะอย่าเข้าไปใกล้รถเพื่อพูดกับ ผู้ที่อยู่ในรถนะคะเพราะว่าอาจจะถูกจับตัวขึ้นรถได้ นะหลีกเลี่ยงการพูดกับคนแปลกหน้านะคะเพราะว่าอาจจะถูกล่อลวงไปในทางที่ไม่ดีบอกพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะเมื่อ มีคนแปลกหน้ามาติดต่อนะจดจำแล้วก็บันทึก หมายเลขทะเบียนรถนะคะ จดจำคนร้ายให้ได้อันนี้ก็จะเป็น หลักการสังเกตนะคะจำความสูงประมาณไหนนะคะจำผมสีอะไรแบบ ผมเป็นยังไงรูปหน้านะคะ เสื้อเชื้อชาติอายุนะคะ สิ่งตำหนิต่างๆนะชนิดอาวุธรอยสักรองเท้านะคะหรือว่า มีความพิการไหมใส่กางเกงแบบไหนสีไหนนะคะ จดจำสิ่งที่ จดจำสิ่งที่มองเห็นง่ายนะคะแล้วก็ค่อยๆจดจำเป็นรายละเอียดลึกๆลงไป ความปลอดภัยนะคะจากความรุนแรงเป็นสิ่งที่เราสามารถป้องกันได้นะคะหรือว่าบรรเทาความรุนแรงของปัญหาลงด้วยการวิเคราะห์นะคะว่า พฤติกรรมใดบ้างที่เป็นพฤติกรรมเสี่ยงต่อความรุนแรงแล้วปฏิบัติตนนะให้เป็นผู้ที่มีพฤติกรรมปลอดภัยนะคะจนเป็น สุขนิสัยในชีวิตประจำวันนะช่วยทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพดีในที่สุดค่ะ